สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวน้ำพริกนะครับพริกปลาร้าหมูสับนะครับ จากครัวคุณหนุ่มนะครับ วันนี้ก็เตรียมผักมา มีผักอะไรในตู้เย็นก็เอาออกมานะครับ จิ้มได้หมดเลย อยากกินผักอะไรก็จัดมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ปลาร้าหมูสับนะครับนัวๆนี่นะครับ นี่นี่โอ้ของเราจะเป็นปลากระดี่นะครับ ปลากระดี่ปลานิลนะครับ แล้วก็หมูสับนะครับ อืม เมื่อเช้านะครับ นี่นะฮะ ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรนะครับ แล้วก็เพจนี่นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้อีกทีนึงนะฮะ อ่ากินแต่ปลาร้ากับผักนะครับ ดูผอมลงไปเยอะเลย ไม่กินข้าวเลยนะครับ ตอนนี้ไม่กินแป้งเลยนะฮะอืมขอบอกเลย รสชาตินัวมากนะครับแซ่บนัวสมุนไพรล้วนๆนะครับ เครื่องแน่นๆ นี่ครับ อยากกินสั่งเข้ามาได้เลยนะครับใครอยากกินสั่งมาได้เลยนี่ยั่วกันไป ยั่วกันไป อืมขอบอกเลยนะครับว่า แซ่บนัว รสชาติของเขากลมกล่อมมากนะครับอืม หมูสับล้วนๆนะครับ หมูสับพร้อมสมุนไพร ไม่ต้องทานข้าวเลยนะครับ รสชาติกำลังพอดีกลมกล่อม ไม่ถึงกับเผ็ดมาก แต่แซ่บมาก เหมาะกับคนชอบกินผักนะครับ กระปุกนี้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าสามารถเอาไปผัดข้าวได้นะครับ เป็นน้ำพริกปลาร้าได้ จิ้มผักได้ อร่อยจริงๆ ไม่ลองไม่รู้นะครับ ต้องลองนะฮะ นี่ รสชาติข้าวหอมกลมกล่อมมากครับ กระปุกละหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะครับ สั่ง สามกระปุกขึ้นไปส่งฟรีนะครับ ทั่วประเทศ ขอสามกระปุกขึ้นไปนะครับ สามกระปุกขึ้นไปส่งฟรี อืม กินกับผักได้ทุกอย่างนะครับ ใครอยากกินอะไรผักอะไรก็จัดไปเลยนะครับ ได้กับผักทุกอย่างเลย สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอดมากครับ นี่ อืม นัวมากๆ ปลาร้าหมูสับแบบสุกนะครับ แบบสุก กลิ่นไม่เหม็นนะครับ หอมมากสมุนไพร ต้องลองนะฮะ ต้องลอง ต้องลองนะฮะ กระปุกละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สามารถเก็บในตู้เย็นได้ เป็นเดือนเลยนะฮะ กินไม่หมดเก็บไว้ได้ครับ เก็บในตู้เย็น ผัดข้าวได้นะครับ ผัดข้าวได้ ขอบอกอร่อยมาก นี่ อืม หมูล้วนๆนะครับ ชัดๆนะฮะชัดๆ ได้เลยนะครับใครอยากจัด ใครอยากนัวด้วยกันนะครับ ปลาร้าหมูสับนะครับ ปลาร้าหมูสับสมุนไพรนะฮะแบบสุกนะครับ อร่อยจริงๆไม่ลองไม่รู้นะครับ จิ้มผักได้ผัดข้าวได้นะครับอร่อยมาก ผัดข้าวกินกับไข่เจียวนะครับ ผักชี ผักชีนะครับผักชี นี่ บอกเลยนะครับใครสายแซบนะครับ ปลาร้าหมูสับนะครับ เหมาะกับสายแซบทั้งหลายนะครับ จัดเลยนะครับ ตามไลน์แอดที่ให้ไว้นะครับข้างล่าง add ไลน์มาเลย นะครับ สามกระปุกส่งฟรีนะครับทั่วประเทศ ใครสั่งตอนนี้นะครับสามกระปุกส่งฟรี ปึ๊บ นี่ ผักชีล้อมนะครับผักชีล้อม หอมนัวมาก สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตาม ไลน์แอดที่ให้ไว้นะครับ หรือว่าติดต่อมา inbox มาก็ได้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะครับ ต่อหนึ่งกระปุกนะครับสั่งสามกระปุก ส่งฟรีนะครับทั่วประเทศเลยนะครับ รับประกัน ความแซ่บ เครื่องเยอะมากนะครับ สมุนไพรเยอะมากเครื่องเยอะมากเครื่องแน่นมาก รับประกันความอร่อยได้นะครับ ตามไลน์แอดให้ไว้นะฮะข้างล่าง นะครับพร้อมเบอร์โทรนะครับ สามกระปุกส่งฟรีนะครับ ทั่วประเทศเลย นะครับ